3 ทีมหน้าช่องแยกเน้นเห็นผลกำไรอีกแล้วนะครับกับแนวทางที่ตัวผมบาสเทพบอลวางมาให้เมื่อวานนี้นะครับแนวทาง 3 ทีมหน้าช่องครับไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับสำหรับทีมชาติเยอรมันU21ครับทีมชาติอังกฤษU21ครับมีหลุดเพียงเดียวทีมเดียวคือทีมชาติเนเธอร์แลนด์U21ครับโดยรวมแล้วเอาไปแยกเน้นอย่างที่ผมย้ำอย่างที่ผมบอกในทุกๆวัน เรามีผลกำไรทุกๆวันจริงๆครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกหน้าช่องด้วยที่ตามกันไปในทุกๆวันครับมีกินมีใช้ทุกๆวันเลยนะครับมากกว่านี้เหนือสิ่งอื่นใดเลย คือในครอบครัวเทพบอลครับที่ตัวผมวางแนวทางไว้ให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ ตามนี้เลยฟินฟินจุกจุกจริงๆครับแนวทางที่ตัวผมแยกมาให้เป็นซุปเปอร์ VP ตัว VP แล้วก็ 1 โครงการที่วางไว้ให้โครงการสูงของเราไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับมวยเราก็มานะครับเต็มเครื่องกระเบื้องแตกจริงกับแนวทางของบาสเทพบอลในทุกๆวันครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกในครอบครัวเทพบอลกันอยู่แล้วด้วยนะครับที่ตามกันไปในทุกวันเรามีกินมีใช้ฟินๆจุกๆกันทุกวันจริงๆนะครับฉะนั้นครับขอเชิญชวนครับพี่น้องท่านใด FC ท่านไหนครับที่ยังไม่มีครอบครัวกีฬาไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ ผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันเลยนะครับเปิดใจครับปัดขวาเล็กน้อยครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ของผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับครอบครัวเทพบอลของเรามีแนวทางให้ทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วนะครับมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ครับกูรูชั้นนำมากมายสายฟุตบอลที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาแล้วเป็นสมาชิกของผมนะครับผมจัดการให้ทุกกรณี อันนี้คือคำยืนยันของผมได้ วันนี้สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านด้วยครับ FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอล FC จากสปปลาวแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 13 ครับมิถุนายน 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจพอสมควรเลยตัวผมหยิบยกมาให้เป็นเฉพาะในฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็คัดมาแล้ว 3 ตัวนี้ที่น่าไปที่น่าเลือกเชียร์กันมากที่สุดครับก็คัดสรรและจะมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้รับชมรับฟังกันจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับก็ไปที่สนามโทก้าปาร์คครับก็เป็นทางด้านของเชลบอนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของแชมล็อกโลเวอร์ครับคู่นี้ก่อนเกมครับเชลบอนอันดับที่ 5 ของตารางครับส่วนแชมล็อกโลเวอร์อันดับที่ 1 ของตารางไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 บ้านเราครับความได้เปรียบนะครับต่างประเทศมองว่าแชมล็อกได้เปรียบครับบุกมาบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเจอกันเป็นหนล่าสุดนะครับเป็นบ้านของแชมล็อกโลเวอร์นะครับเสมอกันมา2-2ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่อย่างเชลบอนครับใน 5 หลังเอาชนะแข่ง 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 เกมก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนแชมล็อกโลเวอร์ครับฟอร์มดีครับ 5 นัดหลังเอาชนะคู่แข่งถึง 4 เกมแล้วก็หลุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับวันนี้ นะครับทางด้านของเชลบอนเจ้าบ้านครับความพร้อมก่อนเกมครับพวกเขาจะไม่มีผู้เล่นอย่างแพดดี้บาเลตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยในค่ำคืนวันนี้สำหรับดาเมียนดับนะครับที่เป็นกุนซือในตอนนี้นะครับทางฝั่งแชมร็อกโรเวอร์ครับก็วันนี้ครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับมีตัวติดแบนก่อนหน้านี้อยู่แล้ว1ตัวก็คือพวกแดนเคลลี่นะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับผมอยากให้มองทางด้านของเชลบอนเจ้าบ้านไปนะครับอาจจะแปลกหน่อยครับแต่ถ้ามองกันสถิติจริงๆนะครับการเจอกันสำหรับเชลบอนกับแชมร็อกโรเวอร์ครับเชลบอนไม่เคยแพ้ในบ้านให้กับแชมร็อกโรเวอร์สักแมตช์เดียวมีเสมอกับมีชนะนะครับก็เกินถ้าดูจากการเจอกันมาทั้งหมดแล้วนะครับใน 10 แมตช์หลังสุดผมมองว่าเชลบอนเล่นในบ้านดีด้วยวันนี้ได้เปรียบกันที่เล่นในบ้านของตัวเองครับต่อหน้าแฟนบอลครับและสถิติที่พบกันเล่นในบ้านของเชลบอนทำได้ดีนะครับเวลาเจอกับแชมร็อกโรเวอร์ถึงแชมร็อกโรเวอร์มีฟอร์มการเล่นที่ดีแต่ผมมองว่าวันนี้อาจจะไม่ชนะออกไปนะครับฉะนั้นให้เลือกเชียร์ด้านของเชลบอนครับวันนี้ปิดประตูแพ้ในบ้านเลือกเชียร์พวกเขาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับก็มาสนามนะครับมาที่สนามเทอร์เนอร์คอสสเตเดียมครับเป็นด้านของคอกซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับกับยังด้านของโบฮีเมียนครับคู่นี้ก่อนเกมคอกอันดับที่ 9 ของตารางครับส่วนโบฮีเมียนอันดับที่ 3 ของตารางไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 บ้านเราเช่นเดียวกันนะครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าโบฮีเมียนบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นโบฮีเมียนเปิดบ้านเอาชนะคอกมา1-0ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างคอกเจ้าบ้านครับ5นัดหลังไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครครับแพ้4เสมอ1เกมถือว่าฟอร์มการเล่นไม่ดีเอาเสียเลยนะครับสำหรับคอกซิตี้ในตอนนี้นะครับส่วนโบฮีเมียนกลับกันครับชนะ4แพ้1เกมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับก็ความพร้อมก่อนเกมครับคอกซิตี้ครับจะขาดครับเบนนี่คูโต้ครับแล้วก็ไดเน่นครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบฮีเมียนครับวันนี้จะไม่สามารถใช้อเล็กเลซี่นะครับคอนเนอร์พาสันนะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของโบฮีเมียนทีมเยือนไปนะครับจริงอยู่ครับวันนี้คอกซิตี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับแต่ฟอร์มการเล่นไม่เอาอ่าวจริงๆนะครับเปรียบเทียบกับโบฮีเมียนแล้วมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านะครับและช่วงหลังยกระดับทีมของตัวเองมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับโบฮีเมียนครับมีลุ้นนะครับลุ้นแชมป์ลุ้นไปยุโรปด้วยในปีนี้ผมมองว่านะครับศักยภาพทีมตัวเล่นดูดีกว่าสำหรับโบฮีเมียนในตอนนี้นะครับคิดว่าบุกมานะครับอาจจะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูเลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่ 3 คู่ปิดท้ายนะครับเราไปที่สนามครับเดอะไลอันแม็กบายเบดดี้วิลสเตเดียมนะครับเป็นทางด้านของเดอรี่ซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของกันเวย์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับก่อนเกมเดอรี่อันดับที่ 6 ของตารางครับส่วนกันเวย์อันดับที่ 7 ของตารางไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา 1:45 เช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเดอรี่ได้เปรียบครับบังคับชนะนะครับเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ 1 มุมนะครับคือ 1 ลูกนะครับ2ประตูคือกินเต็มนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของ กันเวครับเปิดบ้านพ่ายกับเดอร์ลี่มา2-3นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างเดอร์ลี่ซิตี้ครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง2เกมเสมอ2แล้วก็แพ้2เกมในค่ำคืนใน5เกมหลังสุดของพวกเขา6เกมหลังสุดของพวกเขานะครับส่วนทางด้านของกันเวเต็ดครับเอาชนะคู่แข่ง1เกมเสมอ1แล้วก็แพ้ถึง3เกมครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเดอร์ลี่ซิตี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานล็อบบี้เบสันนะครับก็ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเขาก็มีตัวเจ็บอยู่1ตัวพวกดิยาโลพวกนี้ครับเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยส่วนกันเวเต็ดครับวันนี้ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของทีมเยือนอย่างกันเวยูไนเต็ดไปนะครับจริงอยู่ครับเดอร์ลี่ซิตี้มีอันดับที่สูงกว่าแล้ววันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลด้วยแต่ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับกับฟอร์มการเล่นนะครับและตัวผู้เล่นศักยภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีพอกันทั้งคู่ครับใกล้เคียงกันทั้งคู่แล้วก็มีตัวเจ็บตัวติดโทษแบนส่วนทางด้านของกันเวทีมเยือนวันนี้ไม่มีตัวติดโทษแบน 100% เลยก็พร้อมจัดชุดใหญ่ฉะกันกับเดอร์ลี่ในค่ำคืนวันนี้ผมคิดว่ามาสู้ได้ครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังครับก็2แมตช์ท้ายเดอร์ลี่พลาดมา2แมตช์เลยผมคิดว่ายังกู่ไม่กลับนะครับส่วนกันเวก็มีชนะกับเสมอใน2แมตช์ท้ายบ้างล่าสุดก็นะครับสามารถไปเสมอกับแชมป์ล็อกโรเวอร์ได้ด้วยนะครับผมคิดว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรเหมือนกันวันนี้เลือกเชียร์ด้านของกันเวเต็ดครับที่จะบุกมาไม่แพ้นะครับถึงแพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูคิดว่าไม่แพ้ถึง2ลูกแน่นอนนะครับและยันเสมอได้ด้วยซ้ำไปผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นเลือกเชียร์ด้านของกันเวเต็ดครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุป3ทีมหน้าช่องครับที่ตัวผมบาสเทพบอลคัดสรรมาให้ในค่ำคืนวันนี้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของนะครับเป็นทางด้านของเชลบอนนะครับโบฮีเมียนและปิดท้ายด้วยเป็นทางด้านของกันเวยูไนเต็ดครับเป็น3ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำวันนี้ผมทำคลิปด้วยการให้ข้อมูลความน่าจะเป็นครับซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ครับจะมาไม่มามันคือผลของสกอร์อันนี้ฝากกันไว้นะครับแล้วฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านไหน FC ท่านใดครับอยากได้มากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับเปิดใจเท่านั้นฟินฟินจุกจุกทุกวันเลยในครอบครัวเทพบอล VP ของเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับปัดขวาทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์นะครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันคุณได้รับแนวทางดีๆในทุกๆวันอย่างแน่นอนครบทุกชนิดกีฬาอย่างแน่นอนฝากกันไว้นะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ